อัลตราซาวด์เจอนิ่วในถุงน้ำดี ทีแรกเขาบอกประมาณ สามสิบหก เม็ดเขาเรียกอะไร ที ซี สแกนใช่ไหมเฮ้ย
ค่ะ
ตับมันผิดสังเกตรอบตับเลยอ่ะมันอันตรายมากจำเป็นต้องเลาะออกผ่าตัดรู้สึกว่าอยู่ในห้องผ่าตัดร่วม เจ็ด ชั่วโมง
กลับมาบ้านขายรถขายนาฬิกาขายทุกอย่างเพราะอะไร
เอาเงินมากองไว้เลย ไม่อยากให้ใครต้องมาช่วยเรา เราจะใช้เงินเราเนี่ยรักษาตัวเราเอง
คุณเชื่อไหมว่าตลกชื่อดังอย่างอาโน๊ตเชิญยิ้มต้องขายรถเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาล แล้วคุณล่ะ พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือยัง เมื่อไม่นานมานี้อาโน๊ตเชิญยิ้มเล่าในรายการหนึ่งว่าเขาต้องขายรถเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาล หลังจากป่วยหนักด้วยอาการนิ่วในถุงน้ำดีทำให้น้ำหนักลดลง เก้า กิโลกรัม และต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่คนที่มีชื่อเสียงและมีรายได้สูงหากไม่มีการวางแผนด้านประกันสุขภาพก็อาจจะต้องเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี การมีประกันสุขภาพช่วยให้คุณเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย อย่ารอให้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักด้วยการมีประกันสุขภาพ หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์สนใจใต้โพสต์นี้หรือส่งข้อความหาเรา